สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทความที่น่าสนใจมากๆชิ้นหนึ่งนะคะ มาจากวารสารแก้วเจ้าจอมออนไลน์ค่ะ ชื่อเรื่องว่าองค์กรยุคใหม่กับคนทำงานรุ่นใหม่ คือพอลองนึกย้อนไปสักสิบปีก่อน ภาพโต๊ะทำงานที่แบบมีแต่แฟ้มเอกสารหนาๆเนี่ย มันดูห่างไกลจากวันนี้มากเลยนะคะ
ใช่ครับ ตอนนี้มันคนละภาพเลย
มีทั้งคนรุ่นใหม่แล้วก็ เอ ไอ เข้ามาอยู่ในสมการเดียวกันหมดเลย แต่มีประโยคนึงในบทความที่อ่านแล้วสะดุดมากค่ะ เป็นคำพูดของเด็กจบใหม่คนหนึ่งที่เขาบอกว่า ผมไม่ได้อยากทำงานให้มั่นคง ผมอยากทำงานให้มีความหมาย
อืม ประโยคนี้คมมากครับ แล้วมันไม่ใช่แค่คำพูดเท่ๆด้วยนะ คือมันสะท้อนภาพใหญ่เลยว่า คนรุ่นใหม่เขามองหาสิ่งที่เรียกว่า growth เขาไม่ได้ทำงานเพื่อเงินเดือนอย่างเดียวอีกต่อไปแล้ว แต่เขาต้องการพื้นที่ที่ความคิดของเขาเนี่ยถูกรับฟัง
อือฮึ
แล้วก็ได้เติบโตครับ
ในบทความก็มีกรณีศึกษาที่น่าสนใจพอดีเลยค่ะ เป็นบริษัทเทคโนโลยีในสิงคโปร์ เขาให้พนักงานลองเปลี่ยนจากการใช้ Excel แบบเดิมๆอะค่ะ มาใช้ เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าแทน
แล้วผลเป็นยังไงครับ
ผลที่ออกมาคือยอดขายเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสเดียวเลยค่ะ
โห
แค่เปลี่ยนเครื่องมือเนี่ยนะคะ
เป็นตัวเลขที่น่าทึ่งมาก แต่ผมว่ามีประเด็นที่ลึกซึ้งกว่านั้นที่บทความเขาเน้นย้ำนะ
อะไรเหรอคะ
คือประโยคที่เขาบอกว่า สีหน้าและแววตาของพนักงานเปลี่ยนไปเลย
อ๋อ
พวกเขารู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยจากการเป็นแค่คนคีย์ข้อมูลซ้ำๆอะครับ เอ ไอ ไม่ได้มาแย่งงานนะ แต่มันมาเสริมศักยภาพให้เราได้มีเวลาไปทำงานเชิงกลยุทธ์ที่มันมีความหมายมากกว่าเดิม
พอพูดถึงเรื่องนี้มันก็โยงไปถึงบทบาทของผู้นำเลยใช่ไหมคะ คือผู้นำยุคใหม่เนี่ยคงจะมาสั่งงานแบบเดิมๆไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เลยครับ บทบาทเปลี่ยนไปเยอะมาก บทความบอกไว้ชัดเจนเลยว่า ผู้นำยุคใหม่ไม่ใช่คนที่มีทุกคำตอบ
อือฮึ
แต่คือคนที่กล้าตั้งคำถามที่มันถูกต้องและตรงพลัง อย่างเช่น แทนที่จะถามว่าทำไมยอดขายตก ก็เปลี่ยนเป็นเราจะทำให้สิ่งนี้ดีขึ้นได้อย่างไร
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คำถามแบบนี้มันช่วยสร้างสิ่งที่บทความเรียกว่าพื้นที่ปลอดภัยขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
ให้ทีมรู้สึกว่าสามารถลองผิดลองถูกได้โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตัดสิน
ถูกต้องเลยครับ ซึ่งมันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจมาก มีอีกตัวอย่างหนึ่งในยุโรป องค์กรหนึ่งเขาเปลี่ยนการประชุมยาวๆที่น่าเบื่อ มาเป็นโมเดลประชุม สิบห้า นาทีแบบไม่มีสไลด์
โห สิบห้า นาทีเองเหรอคะ
ใช่ครับ คือเข้ามาคุยกันเฉพาะประเด็นที่ต้องตัดสินใจจริงๆ แล้วก็แยกย้าย
แล้วผลเป็นยังไงคะ
การตัดสินใจเร็วขึ้นมาก และที่สำคัญคือพนักงานแฮปปี้ขึ้นเยอะเลย เพราะเขารู้สึกว่าได้เวลากลับไปทำงานที่มันสร้างผลลัพธ์จริงๆ
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าองค์กรที่จะรอดในยุคนี้ไม่ใช่ที่ที่เข้มงวดที่สุด แต่เป็นองค์กรที่เปิดใจที่สุด เปิดใจให้เทคโนโลยีแล้วก็คนรุ่นใหม่
ใช่เลยครับ และมีอีกประเด็นที่บทความทิ้งท้ายไว้ ซึ่งผมว่ามันลึกซึ้งมากนะ คือเขาบอกว่าแม้เทคโนโลยีจะก้าวไปเร็วแค่ไหนก็ตามเนี่ย มันก็ไม่สามารถเอาชนะความตั้งใจของมนุษย์ได้
อืม
เพราะท้ายที่สุดแล้ว มนุษย์เนี่ยแหละครับ คือผู้ที่ทำให้เทคโนโลยีมีความหมาย
จบกันไป อยากจะฝากประโยคปิดท้ายจากผู้เขียนบทความไว้นะคะ ดิฉันว่ามันเหมือนเป็นเข็มทิศให้เราทุกคนในยุคนี้ได้เลย เขาเขียนไว้ว่า เทคโนโลยีอาจผลักเราไปข้างหน้า แต่มนุษย์เท่านั้นที่เลือกได้ว่าจะก้าวไปอย่างรีบเร่ง หรือก้าวไปอย่างมีความหมาย